สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะ จัดไปลุยกันนะคะทุกท่าน หล่อๆแบบนี้นะคะเป็น D-max นะคะ D-max Hilander ปี09 ค่ะ เครื่อง 3,000 ซีซี เดิมๆ หน้าหลังเดิมๆ ล้อแม็กขอบ 16 เกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 169,000 บาทค่ะ สีขาวนะคะ เป็นตัวสูงพร้อมลุยพร้อมขับได้เลย รถอยู่แถวบ้านแพ้ว สมุทรสาครค่ะ สนใจติดต่อไปดูก่อนนะคะ ไปทดลองขับกันก่อนค่ะ จะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารนะคะ ส่วนรายละเอียดเบื้องต้นพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขาย แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิป สนใจทักเข้าไปได้นะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ